คลิปนี้นะครับก็เป็นวันที่5นะครับสำหรับเด็กๆเกิดมานะครับผมคลิปนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็ เด็กก็กินนมแม่ปั้นก็นอน กินข้าวแล้วก็มาให้ลูกกินนมนะฮะ ตอนนี้กินอิ่มแล้วดูพุง ดูพุงหลอน เฮ้ยพุงแต่ละตัว ดู น้องน้ำตาลน้องสายทาน น้องพายุเหรอยัง ชื่อยังสรุปกันไม่ได้นะครับว่าจะเอาชื่ออะไรนะครับ <laughs> ยังขัดแย้งกันอยู่นะฮะ เด็กๆก็กินนมนะครับผมพุงหย่อนเหมือนเดิมนะฮะ เด็กๆก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับผม คลิปนี้ก็อัปเดตวันที่5ของเด็กๆให้แฟนๆรับชมนะครับว่าน้องๆเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> น้องโอเหรอ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับยังไม่มีอะไรนะครับผมคลิปนี้เด็กๆก็ยังไม่ดื้อนะครับยังกินนมนะครับผมยังกินนม แล้วก็นอนนะครับกินนมแล้วก็นอนกินนมแล้วก็นอนนะครับตื่นไม่ได้นะครับหากินนมครับอย่างนี้อย่างนี้ดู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  ดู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 หลอนดูหลอนดูหลอนตื่นปุ๊บหากินนมปั๊บเลยนะฮะ นี่นะครับผม ยังมีอะไรแม่ข้าวปั้นก็กิน นมแพะไป1กระป๋องนะครับ อยู่ที่บ้านที่ซื้อมา75นะครับผมกระป๋องละ75แพงมากตอนนี้กำลังสั่ง นมผงนะครับนมผง ที่เป็นนมแพะนะครับผมมาอยู่ ว่าจะได้ประหยัดลงนั่นเองนะครับแม่ข้าวปั้นก็จะได้กินเยอะขึ้นนะครับลูกๆก็จะได้กินไปด้วยนะครับผม ตอนนี้ยาบำรุงก็กินตลอดนะครับทั้งแคลเซียมนะครับแล้วก็ เป็นวิตามินบำรุงเลือดนะครับที่ให้แม่ข้าวปั้นแม่ข้าวปั้นก็จะกินข้าวเยอะขึ้นหน่อยกินน้ำเยอะหน่อยนะครับ เด็กๆก็กินนม ตลอดเวลาที่รู้สึกตัวนะครับผม ก็เลยยังไม่ดื้อยังไม่ซนอะไรมากมายนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับจะอัปเดตให้ดูทุกๆวันนะครับ